ก็ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พามาดูนะครับรถแทรกเตอร์ ดี ห้าศูนย์ เอ นะครับ ก็ล้มไม้ยางนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ดูครับ ก็คลิปนี้ต่อจาก อี พี แรกนะครับ ก็มารับชมกันเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ นานๆครั้งนะครับ ได้เห็นไม้ต้นใหญ่แบบนี้นะครับ เอา เอ้ย เอ้ย ขนาดขุดแล้วนะครับ ขุดก้านก้างออกหมดแล้วนะครับก็ ล้มยากนะครับ เพราะรากมันเยอะนะครับ ก็ดีนะครับที่มีเกา ดึงถอยหลังนะครับ ล้มแล้วครับ เออเออ เออ เออ ติดแล้ว ติดติดใบมีดนะครับ มันทับใบมีดอยู่ครับ ดูนะครับดูนะครับ จอดเด็ดครับจอดเด็ด เอ้ย ใหญ่ยักษ์จริงๆครับต้นนี้ เล่นเรือแตกเลยครับ ก็ เสี่ยงนะครับล้มไม้แบบนี้นะครับ ก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ